โกโจ ซาโตรุ เป็นตัวละครจากมังงะเรื่อง มหาเวทผนึกมาร ผลงานของเกเงะ อากูตามิ ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์มังงะเรื่องสั้นของอากูตามิ เรื่อง โรงเรียนเฉพาะทางไสยศาสตร์นครโตเกียว ในฐานะของอาจารย์ของโรงเรียนไสยเวทผู้ฝึกสอนเด็กหนุ่มต้องสาปอาคัสึยูตะ ซีรีส์เรื่องนี้ได้กลายเป็นภาคย้อนอดีตของมหาเวทผนึกมาร ในชื่อเรื่องว่า มหาเวทผนึกมาร0โรงเรียนเฉพาะทางไสยศาสตร์นครโตเกียว ในมหาเวทผนึกมาร โกโจได้รับบทบาทเดิมจากซีรีส์ก่อน โดยครั้งนี้มาเป็นอาจารย์ของนักเรียนชื่ออิตาโดริยูจิ นักเรียนผู้ต้องสาปเช่นเดียวกัน และต้องการช่วยเหลือยูจิให้แข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่ต้องปกป้องตัวละครอื่นๆในซีรีส์ด้วย เกเงะ อากูตามิ สร้างตัวละครโกโจขึ้นมาให้เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งแต่น่ารัก และเอาใจใส่นักเรียนของตนเอง คลิปวิดีโอนี้เน้นการวาดรูปเป็นหลักของผู้วาด อาจมีข้อมูลของตัวการ์ตูนหรือบทละครที่ผิดพลาด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ผู้ชมคลิปสามารถให้ข้อมูลหรือ ให้ ความรู้ที่ถูกต้องโดยที่สามารถพิมพ์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปมาถึงตอนท้าย หวังว่าคราวหน้าคงได้มาชมคลิปวาดภาพกันอีก อยากให้วาดรูปอะไรก็เขียนบอกมาได้ พิมพ์บอกมาได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ แล้วเราจะมาวาดให้ดูกันอีกพร้อมข้อมูลเล็กๆน้อยๆของตัวการ์ตูนที่วาดครับ ขอบคุณมากครับ บายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดี